เพื่อนมีคนอ้อมหนึ่งคน
มีคนอ้อมมาซ้ายคนนึงนะ
ชนซ้ายหน่อย
เฮ้ยเพื่อนเราล้มเยอะนะ เพื่อนเราล้มเยอะมาก เพื่อนเราล้มเยอะ
บ้านเขาดันไปบ้านเขาเล่นไม่ได้
เล่นกันใช่ไหมพี่
เพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
ใครมันกดกูไม่ให้เล่นนะ ขอเล่นหน่อย
ตรงกลางพี่
นี่ล่ะดิ
อุ๊ย เหมือนยินอยากจะตีคิดแคทหรือเปล่า ไวเนาะ เหมือนยินอยากจะตีคิดแคทหรือเปล่า ไม่แต่เราตีข้างหลังนะคะ โอ้โห ไวเนาะ
เฮ้ยมา
ไม่ดึงมาวะ
ฮัลโหลมึงดึงมาขวาดึงมาขวาดิดึงมาขวาดึงมาขวาดึงขวา
วิแบมชุบอยู่ซ้าย
ทิ้ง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 เลย
เนี่ยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคีนอยู่คีนอยู่
เราแคทฟื้น ปั๊บ ยังไงคิดแคทจังหวะนี้
ขวา
เขาไอ้ซ้ายซ้ายสองอุ้ยเขามาแล้ว
ไวเนาะ ฮัลโหล ไวไปปะเฮ้ยเขาเป็นหมอเหรอ ทำไมอุ้มได้หลายศพ เอาบุ๊กลินเป็น
อะไรวะหมดแล้ว สุดสวยครับพี่เก่งครับพี่สุดสวย
แวะแซวหน่อยอะ แบบแวะแซวหน่อยอะ ใครวะ ตลกอะ คือมันไวเกินจนมันไม่ได้เจออะไรฮาๆเลยเว้ยตอนแรกคิดว่าเขาจะบัฟอะไรตลกตลกหรือเปล่า
มีรถใครมีรถก็ไม่ยอมเอารถให้เพื่อน
แล้ว
แล้วเขายิงแล้วมาแท็กหน้าหน่อยแท็กหน้าหน่อย
มีใครยังมาไม่ถึงปะ
เล่น
เล่นไปเลยเล่นไปเลยมีคนยังไม่เกิดด้วยซ้ำเล่นเลย
เกิดกันหมดแล้ว
ในวอลมันหาเมื่อกี้มันยี่สิบเก้าคนเมื่อกี้
เก้าคนอยู่แล้วยังมีนาชาไง
หลังกูโดนยิงแล้วนะ
ขึ้นมา มาเอ้ยกูโดนยิงกลางไฟไม่ได้
ศพไปไวศพไปไวนะศพไปไวศพไปไว
ขวาบางนะ
กดแล้วนะ
ไปแล้วนะ
พี่ตั้มโอ้โหยินเลยพี่ตั้มตีกูยังไม่ได้เล่นเลยชุบหน่อยเพื่อน ชุบหน่อยเว้ยชุบหน่อยชุบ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 อยากเล่น อยากเล่นชุบหน่อยอยากเล่น ชุบหน่อย สวย พี่ภูมิอย่าพี่ภูมิอย่าขอเกิดหยินขอเกิดอย่าสวย เพื่อนเพื่อนโดนกลับบ้านเขาสองศพนะไอ้เหี้ยกูโดนซ้ำปะเนี่ย
ชุบใครไป
ได้ไปชุบเพื่อนได้ปะ
ตาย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 
ไอ้หมี โอ้
ดึงมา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 ดึงหลัง
ปืนเขาหันมาเจอหยินพอดีเมื่อกี้กะจะล้วงปืนสักหน่อย เสียใจอ่ะ เออ ไม่ได้ลุกก็ดิ โหยหมีฆ่าพี่ได้ไงวะ
ไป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 
ฮัลโหล
เอากลับมาดิ
แกล้งชุบพี่หน่อยเว้ยหมี ไวมากอะ
ถ้ารู้แล้วหยิบศพไปไวนะศพเขา
เดี๋ยวรอรอหมอประกาศรอหมอประกาศ
เลยยิงเลยยิงเลย
หมอบอกว่าถ้าพร้อมก็ลงได้เลย
รันเนี่ยมึงโดนยิงอยู่นะ
ปืนเขาอยู่หลังรถเทาด้านขวานะ หลังรถสีเทาอ่ะ
ไม่ต้องรอดันไปเลยไม่มีหลังบ้าน
ไปไม่มีดันอย่างเดียวดันอย่างเดียวทะลุทะลุทะลุ
มาทะลุมาทะลุมา
ทะลุทะลุ
เอาศพเขาไปหน่อย
ทะลุทะลุอย่างเดียวทะลุอย่างเดียว
ดันมาอีกดันมาอีก
ทะลุอย่างเดียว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 ทะลุทะลุไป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 
ข้างหลังขึ้นมาอยู่ข้างหลังขึ้นมามึงเพื่อนตายเอาเพื่อนด้วยเพื่อนตายเอาเพื่อนด้วย
ดันมาอีกดันมาอีกก็อยู่กลางไฟ
แค่รู้ปะ
ทะลุปืนเขาเล่นฟรีกูถือปืน
พี่ดิ้งระวังหลัง พี่ดิ้งระวังหลังนะ พี่ดิ้งระวังหลัง
ไม่อยู่ในรถนะไม่อยู่ข้างใน
ตายตาย
เอาพี่ดิ้งหน่อย เอาพี่ดิ้งหน่อย เอาพี่ดิ้งหน่อย
ปืนเขาแล้วนะเพิ่งดูถึงปืนเขาแล้วนะ
เพื่อนผมมา
พี่ดิ้งอ่ะ เอาพี่ดิ้งหน่อย ชุบพี่ดิ้งยัง ชุบพี่ดิ้งหรือยัง
ปืนสองกระบอกแล้วนะ
ชุบอยู่ชุบอยู่เจน
บ้าเขา
พี่เมย์ยัดเลยนะพี่เมย์
สวยม่อน <coughs> ม่อนชุบให้ได้นะ อย่างน้อยก็ได้หนึ่งคิวเว้ย
เนี่ยเอาทิ้งหน้ารถเนี่ยเออไปไป
อย่างน้อยก็ได้หนึ่งคิว ขนาดเขาเล่นแบบ <coughs> แบ่งกันนั้นน่ะ เล่นบ้านเราด้วยเล่นบ้านเขาด้วยนั่นน่ะ เพราะว่าตอนแรกหยินอยู่กลางไฟหยินโดนเอามากักน่ะ ใช่นะเขาดึงศพไวจริง
ดันขึ้นไปนะเพราะว่าปืนเขา
วิ่ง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 
ยิงละใครยิงละ
ดันไปเลยเพื่อนดันไปเลย ดันไปเลยดันไปเลยอุ้มไปบ้านเขาเลยนะ
เขาตาย
ไปไปไป
ไปดันเข้าไป
ไปอุ้มศพมาบ้านเขา
ไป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 เพื่อนตาย
ดันไปเลยดันไปเลย
ไม่ได้บอกนะ
เพื่อนเพื่อนตายเยอะนะ
เอาฟังเสียง
พี่จะลงตายพี่จะลงตาย
ล้มเยอะไม้เขาล้มเยอะ
ล้มไม่เฉ
เยอะจัดไม้เขาล้มเยอะจัดดันไป
เพื่อนตายเยอะ
ได้เอาเพื่อนมาได้เอาเพื่อน
ฮัลโหลเพื่อนเขาตายกลางไฟอ่ะอุ้มไปบ้านเขาหน่อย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 เขาตายกลางไฟอ่ะเอาศพเขาไปบ้านเขาเลย
กระเด้งกระเด้งเราแม่งมาแม่งมาแม่ง
หน่อยชุบเพื่อนชุบเพื่อน
มีหน่อย
เออโดนยิงไม่หยุดเลยโดนยิงไม่หยุดเลย
ไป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 
มึงดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
พี่กีตาร์หน่อยพี่กีตาร์หน่อย
มึงเกี่ยวเพื่อนเราอุ้ม
ดันมาดันมาเพื่อนดันมาอุ้มศพเขามาด้วยอุ้มศพเขามาด้วยอุ้มศพเขามาด้วยโอโซนตายปะ
เพื่อนเพื่อนนอนตายข้างหน้ามึงเห็นไหม
เจอรี่ตายเจอรี่ตายเจอรี่
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนดึงไป
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
ปืนเขาตรงนี้
ศพออกมาจากพ็อปดิ
ตกแมปหรือเปล่า
ปิดปิดพ็อปไปไม่ได้อะไรมึงศพมึงเอาศพออกมาจากพ็อปมึงเอาศพออกมาจากพ็อป มึงเอาศพออกมาจากพ็อป
กูต้องรอดกูต้องรอดเพื่อชีวิตเพื่อนกูกูต้องรอดกูต้องรอด
เพื่อนตายอยู่หลังรถสีสีเทา
ปืนเขาอยู่หลังเอาผาดสีขาวนะ ปืนเขาอยู่หลังเอาผาดสีขาวนะสองกระบอกเลยปืนเขาอยู่หลังเอาผาดสีขาวสองกระบอกเลยดันขึ้นมาเพื่อนโดนกักสามศพ
ขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยเพื่อน
อีกได้ไหมได้อีกได้ไหมบ๊อบบง
โอ้ย
ไม่ตายนะไม่ตายนะ
ชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนเลย
ก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนตรงนั้นอ่ะ
ขัดให้เพื่อนหน่อยเพื่อนโดนซ้ำขัดให้เพื่อน ชุบเพื่อนหน่อย พี่จะลงตายเนี่ย
ไปไหม
ชุบแล้วค่ะชุบแล้ว
กับจินตายตรงนี้เชอรี่
พี่ออมตายไหม
ฮัลโหลถึงปืนปืนปืนเขาอยู่บ้านเขาสองกระบอกนะเพื่อนหยินโดนซ้ำขัดให้หน่อย
กูดันไปอีกสองฝั่ง
มีดมีดมีดเอาปืนได้นะขาไก่
ออมออมดันไปเลย
เราดันกลับบ้านได้ปะได้ปะเพื่อนเราตายที่บ้านเยอะอ่ะ
กลางหน้าบ้าน
หยินเล่น
กลางหน้าบ้านเขา
ตายเยอะนะประมาณ
เอาศพเขาไปแทนหยินหน่อยหยินล้ม
สี่ได้อ่ะ
อุ้ยหยินตายชุบชุบหยินชุบหยินสวย สวยมากยูโย่
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปขึ้นไปดันดันดัน
ขัดให้หนูหน่อย
ก่อน
ชุบเลยชุบเลย
ไปไปไป
ไฟเอาสมกลางไฟเอาสมกลางไฟกลางไฟที่เราชนตอนแรกอะเอาสมกลางไฟเราชนตอนแรก
ได้แล้ว
อุ้ยหยินอยากได้อยู่นะไฟเนี้ย ทุกคนก็ได้อยู่นะ โอ้ไม่มีคำชมหมดไฟ
โดนซ้ำมึงก็ร้อง
แชทไม่รักหมดไฟ ตีไปอย่างเยอะ เสียใจงอม โอ้โหอาวุธหลักคือ เอ อี ดี ฮัลโหล ตีมากกว่าสี่หัว อาวุธหลักคือ เอ อี ดี อืม น้อยใจละ ตีไปสี่ห้าหกหัว เสียใจ แต่ชุบอยู่ไม่ทันเมื่อกี้มันต้องแบบ มันต้องเล่นก่อนไงไม้เขาฟาดลงมาแล้วอะปั๊มยาก็ไม่ลงชีวิต
น่าจะไม่ดันไม้
ไม่ลงหรอพี่จีนเร็วเพื่อน
ลงไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว
เราไว้อะ
ไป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 
เอามาชุบที่รถเรานะ
ตายกลางไฟ
อย่าเข้าตัวเดียวกัน อย่าเข้าตัวเดียวกัน
เข้าตัวเดียวกัน
เพื่อนตายเยอะเอาเอาศพมา
เอาศพมาข้างหลังเอาศพมาข้างหลังก่อน
ศพมาข้างหลัง
ข้างหลังก่อนเอาศพมาข้างหลังก่อนดันไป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 ดัน
ฮัลโหลเอาศพไปแทนหยินหน่อยเอาศพไปแทนหยินหน่อยหยินล้มอยู่ ดึงศพแทนหน่อยหยินล้มอยู่
หายหรอกไม่หายหรอก
ยังไม่ต้องดันไปนะเล่นด้วยกันนะ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ดันขึ้นไป
ฮัลโหลพี่ดิ้งหน่อยพี่ดิ้ง
มึงดันเข้าไปอีกได้ไหม
กูโดนอุ้มไป
ดึงเพื่อนหน่อย ดึงเพื่อนหน่อย
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ดึงเพื่อนหน่อย เพื่อนตายเพื่อนตายขอบขวาเยอะ เพื่อนตายขอบขวาเยอะ
คนเดียว
เพื่อนเพื่อน
ชุบไปเลย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เอาหน่อย
เอาสามตาย
หน่อย
ยิ้มอยู่
รูดแพทย์รูดแพทย์เยอะ
เลือนไอเบลอย่าเลือนไอเบลอย่าเลือนไอเบลอย่าเลือน
หัวเขียวใครอ่ะ
ฮารุโสดนะครับจีบเพื่อนผมด้วยครับฮารุโอเวอร์โสดนะครับ
ใครโสดครับพี่ใครโสดครับ คนไหนโสดครับ
ชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนหน่อยหยินชุบอยู่นะคิตตันเม็ดหนึ่งก็ได้
ปืนเขาอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวซ้ำให้คิตตันเดี๋ยวซ้ำให้คิตตันพี่ตั้มฆ่ากูอีเป็นกูกำลังชุบเพื่อนเลย
เพื่อนเหลือสิบสองคน
พี่ตั้ม
เบบี้บีดันไปชุบเพื่อนเบบี้บีดันไปชุบเพื่อน
ฮัลโหล
ไม้ดันไปชุบเพื่อน
ซอยเบสโอ้โห เว้นชีวิตหน่อยคนหนึ่งไม่ได้เลยนะ
ออฟสิต้องปิดช็อป
พลอยบอกพี่ทีว่าชุบกูไอพลอยชุบพี่ใช่ไหมต้องชุบเลยชุบชุบชุบไปเลยชุบพี่อยากเกิดสวย สวยระวังหันขวานะเดี๋ยวโดนปิด
เพื่อนตีอยู่นะ
เออหลายรอบแล้วนะพี่ตั้มหลายรอบแล้วนะ
นั่นตายอ่ะชุบเจนหน่อยชุบเจนหน่อย
แล้วแต่
ชอบชอบ
แล้วแต่ แล้วแต่ รอบแรกแม่งโดนไม้รอบที่สองแม่งโดนบูทปิดตัวชุบจังไหนก็ไม่รู้รอบที่สามทำให้กูไม่ได้เกิดอีก
เดี๋ยวข้างหลังมาเดี๋ยวข้างหลัง
แล้วแต่นะ
ชอบ
ฮัลโหลกดรีเมคได้ไหมอ่ะ
ชอบพี่ครับ
โหลโหลกดรีเมคได้ปะ
เสียใจว่ะ ไม่หยินไม่เห็นเว้ยว่าบูทมาไม่งั้นหยินแคนเนาะ ไอเราก็ มันชุบหลอดจะขึ้นแล้วไง คืออะไรพี่ภูมิ มันชุบหลอดจะขึ้นแล้วไงเมื่อกี้ เสียใจว่ะ สู้เขาสู้เขาจุ้ง <coughs> again again วิ่งมาทางนี้ดิ again วิ่งมาทางนี้ ฮัลโหล
ตั้มคนนี้ไหมตั้ม
อ่า
เนี่ย ใช่ไหมนี่
สไลด์ลงมา
สวย พลิกได้ เสียใจอ่ะ
Be. And how careless we could be.